ข้าแด่องค์โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม และทุกท่านที่มาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพพญามังกรนาคเทพงูใหญ่พญานาคทั้งหลายโปรดรับสักการะบูชาด้วยดอกบัวนี้ของท่านเจ้าภาพทั้งหลายผู้ที่ดูไลฟ์สดในขณะนี้
จะนำดอกบัวไป ลอยแม่น้ำนะคะ อาจารย์คะเราลอยแม่น้ำเพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อเป็นถวายบูชาเพราะสายน้ำเนี่ยเหมือนลำตัวของพญานาคเหมือนลำตัวของพญามังกรเมื่อเราลอยแล้วถวายเครื่องสักการะบูชาแล้วอีกทั้งขอเข้ามาแล้วกระแสเป็นมงคลกระแสต่างๆที่เราอธิษฐานขอไม่ว่าจะการงานการเงินกิจการต่างๆก็จะราบรื่นไม่ติดขัดอะไรที่ควรได้ควรมีก็จะเกิดโดยเร็ววันราบรื่นสม่ำเสมอเหมือนสายน้ำที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายครับประมาณนี้
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเราไปร่วมกันถวายดอกบัวเนาะ นะคะเดี๋ยวตั้งจิตนะเดี๋ยวเราร่วมกันถวายดอกบัว เดี๋ยวอาจารย์ไปถวายนะคะหญิงก้อยพาไป เนาะ นะคะ ระวังลื่นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะท่านที่เข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะร่วมถวายดอกบัวกันที่แม่น้ำ ระวังหล่นไปนะคะ <laughs> เราจะได้ดูอาจารย์กิ้งหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราร่วมกันถวายค่ะ ระวังลื่นค่ะอาจารย์ ระวังลื่นใส่ มีปลาขึ้นมาด้วย